มาเนี่ย
น้ำ
น้ำเอามาทำไม
เอามาส่ง
ส่งใครคะ
ส่งพี่พึ่งกับพี่ปา
เหรอ อือหือ ขอประตูจะเปิดไม่ได้ ต้องเอาห้อยไว้ตรงหน้าประตูสิ เออห้อยยังไง ห้อยเป็นไหมปิ่นไปช่วยน้องซิมันจะล่วงลูก อ่า อืม
พี่ปิ่นจะจับลูกโป่งนะ จับ อย่าบีบอย่าบีบ
เอา ห้อยได้ไหมห้อยเป็นไหมปิ่นช่วยน้องหน่อย
มามามา โอ๊ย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 
โอ้ยอย่าเพิ่งทำ
พี่
ช่วยให้พี่เขาช่วยลูก
ไม่อยากห้อยอ่ะ
อ่ะทำทีละอันให้ทำทีละอัน
ไอ้ มันจะร่วงโอ๊ยเนาะ
มันจะล่วงลูก เออมันจะล่วงมันจะล่วง ปิ่นถือช่วยน้องอันนึงก่อนเปล่าเปล่าอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งวาง บุย <laughs> สมตื่นกากแถบปินอุ้ยสัน ประตูดอนซื้ออุ้ยสัน
ไม่อยากกอ น้ำเปล่าอย่าเปิ้
ไม่ได
ด เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้พี่เพิ่งเป็นโควิด
ช่วง
แล้วมันทำไมมีอันสีชมพูสีชมพู พี่เพิ่งเป็นโควิดเข้าไม่ได้ ไม่เอาหนูไม่เอาพี่เพิ่งกินเลย หนูไม่เอาไม่อยากกินนะ หนูไม่เอา พี่เพิ่งหนูอยากกินอ่ะ
หนูอย่าเพิ่งมันจะกระเด็นไหม เออน้ำเปล่าถอยออกมาก่อนรอให้พี่เพิ่งเปิดประตูโอเค ในระยะ2 เมตรถอยออกมาอีก น่ะเห็นไหม
เอาถอยไปลูก
ถอยไปอย่าเดิน <laughs> ไม่ตลกอ่ะ
พี่เพิ่งเดินออกมา
อ๋อเหรอเหรอ
อยู่ด้วยกันเหรอเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันเอาไปเลยนะ
พี่เพิ่งจับอันนี้ ขอบคุณนะคะ หอมนะ เฮ้ยนั่นเนี่ยเห็นไหมมันไม่เปื้อนป๊อกกี้ไม่เปื้อน
<laughs> เออ เงือดไหลเนาะเออ
เปล่ากินนะหนูไม่กิน
อุ้ยน่ารักเห็นไหม อุ้ยได้ป๊อกกี้เยอะเลย
เออ